เนี่ยมันจะเยอะไปเพราะว่า ต้องอธิบายพวกนี้ให้พวกเราไง เพราะว่ามันมีคำอธิบายอยู่ การประหารสังโยชน์สังโยชน์คือเชือกใช่ไหมท่านอุปมาเป็นเชือกไหม เชือกที่ดึงนะผูกสัตว์ไว้ในวัฏทุกข์นะ ผูกด้วยนะไม่ใช่ดึงอย่างเดียวนะดึงแล้วก็ผูกเอาไว้ผูกก่อนผูกแล้วก็ดึงเอาไว้ ไม่ให้ออกจากสังสารวัฏ ใช่ค่ะ ไม่ให้ออกจากสังสารวัฏนะนี่โดยพระสุตตันตนัยนะสังโยชน์10เนี่ย มันมีในอภิธรรมกับในพระสูตรใช่ไหมคะ ในบริเฉทที่7ใช่ไหมคะจำได้ไหมบริเฉทที่7นะเป็นมรรคทั้ง4มาดูนะสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลปตปรามาสกามราคะปฏิฆะ ที่นำไปสู่อบายพึงประหารโดยโสดาปฏิมรรคเนี่ยอันนี้ตอกย้ำอีกทีนึงเข้าใจเนาะตอกย้ำอีกทีนึงว่าที่จะนำไปสู่อบายนี่คุณอินเข้าใจได้นะคะ กามราคะปฏิฆะ นี่เราต้องนึกถึงอะไรในส่วนของ ถ้าเป็นพระโสดาบันเนี่ยเรานึกถึงตัวอะไรนะทั้งโลภะ8ดวงเลยโลภะ8ดวงมันมี ทิฏฐิเจตสิกซึ่งเป็นสักยทิฏฐิ ที่อยู่ในทิฏฐิ34นะ วิจิกิจฉาตรงนี้ก็แล้วแต่ศีลพัตตาปรามาสะนี่ก็ อยู่ในทิฏฐิ34เหมือนกันนะแต่ว่าเป็นทิฏฐิเจตสิกนั่นแหละเข้าใจเนาะกามราคะก็คือโลภะใช่ไหมคะ อย่างเงี้ยเนาะก็คือในส่วนของตรงนี้เนี่ยจะมีโลภะมฤจิต8ดวงนะว่าโดยรวม ที่จะนำไปสู่อบายนะเอานึกถึงตัวที่จะนำไปสู่อบาย แล้วก็วิจิกิจฉานำไปสู่อบายได้นะแล้วก็ปฏิฆะโทสะนำไปสู่อบายได้เนี่ยโสดาปฏิมรรคละได้นะชุดเนี้ยทั้งชุดเลยพระโสดาบันโสดาปฏิมรรคละได้เข้าใจนะคะ กามราคะก็คือทิฏฐิวิปเนาะทิฏฐิวิปนี่ถ้าเป็นพระสกทาคามีเราต้องนึกถึงทิฏฐิวิปนะ ถ้าเป็นพระโสดาบันเนี่ยมีทั้งทิฏฐิสามทิฏฐิวิปนะคะ สังเกตได้ไหมคะ ถ้าบอกว่าโสดาปฏิมรรคเนี่ยเรานึกถึงโลภะ8ดวงเลยเข้าใจนะคะ ท่านละได้แบบโลภะ4ดวงดวงแรก4ดวงแรกละแบบสมุจเฉทะ โลภะ4ดวงหลังละแบบตนุกระเข้าใจนะคะ ทันไหมคะ แม่ <laughs> คุณมองทันแล้ว แม่เล็กแม่ใหญ่ทันไหมคะ แม่ใหญ่ล่ะคะ แม่ใหญ่คะ <laughs> คุณอินทันไหม
กามราคะเป็น ทิฏฐิวิปยุตใช่ไหม
นั่นนะนี่แหละ เดี๋ยวขอชี้ตรงนี้หน่อยหนึ่งก็แล้วกันค่ะ นะเอื้อเฟื้อแม่แม่หน่อย <laughs> เอื้อเฟื้อแม่แม่หน่อยมาตรงนี้นะคะ ทุกท่านค่ะเชิญดูตรงนี้ค่ะเราเชิญด้วยนะ นี่โลภะ8ดวงนี้นะถ้าเราสังเกตโลภะ8เนี่ย เราตัดหั่นครึ่งใช่ไหมครึ่งหน้ากับครึ่งหลัง เนี่ยถ้าว่าโดยพระโสดาปฏิมรรคนะถ้าเป็นพระโสดาปฏิมรรคเอาแค่โสมรรคก่อน หั่นครึ่งแรกเนี่ยเป็นสมุจเฉทะ หั่นครึ่งหลังเนี่ยเป็นตนุกระ ตนุกระ อย่างเงี้ย <laughs> แต่ถ้าบอกว่าที่นำไปสู่อบาย เราก็พูดไว้ว่าเนี่ย อะไรที่นำไปสู่อบายเราก็พูดไปใช่ไหมทิฏฐิวิปเนี่ยค่ะนี่เห็นไหมทิฏฐิวิป ทิฏฐิวิปเนี่ยจะนำสู่อบายนะอันนี้ก็นำสู่อบายได้นะพวกนี้คือนำสู่อบายได้หมดเลย ถ้าพูดถึงอ่ะอยากแล้วถ้าอยากเนี่ยเอาความอยากเป็นที่ตั้งนะทิฏฐิสัมนะ ถ้าเอาความอยากเป็นที่ตั้งถ้าอยากด้วยตัวเองนะอสังขาริกมีกำลังนะ มันขวนขวายมากเลยถ้าอยากด้วยตัวเองเนี่ย แข็งแรงแล้วก็ไปเอาสิ่งนั้นมาด้วยความอยากถ้าเกิดว่าอยากแล้วไปทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน อยากแล้วไปลักก็ได้อยากแล้วไปฆ่าก็ได้ใช่ไหมคะอยากแล้วโกหกก็ได้พวกนี้ครบองค์กรรมบทแล้วเนี่ย อบายเป็นที่หวัง เนาะเพราะนั้นสิ่งที่แม้นโลภะจะเกิดในรูปแบบไหนก็แล้วแต่ นะยังไงก็ถูกสมุจเฉทะด้วยแล้วก็ตนุกระด้วย กลุ่มนี้ไม่นำสู่อบายแล้วนะถ้าละได้แล้ว
อยากมาเรียนจังเลยอย่างเงี้ยเป็นความอยาก
อะไรนะ อะไรนะคะ
อย่างเราอยากที่จะมาเรียน
อยากจะเรียนนะเราใช้สำนวนเฉยแต่จริงๆแล้วเราศรัทธาในเรื่องของการศึกษา
ออกไป
ศรัทธาในการที่จะเรียนจะรู้
อยากนี่คือเป็นอยากเป็นศรัทธาแทน
ค่ะใช้สำนวนนะแต่บางคนก็ใช้แบบนี้แต่บางคนก็ใช้แบบอยากจริงๆอยากเพื่อที่จะแข่งกับใครต่อใคร
อันนั้น
อีกแบบหนึ่งค่ะ อยากให้ตัวเองรู้มากๆเพื่อจะได้เด่นดังขึ้นมานี่ปิดปมตัวเองก็ได้นะ <laughs> ปิดปม แม่ ปิดปม อ้าวบางคนที่มีปมนะโดนเรียกว่าโดนบูลลี่ ใช้ภาษาวัยรุ่นด้วยนะโดนบูลลี่ โดนพูดโดนว่าตั้งแต่เด็กๆแล้วใช่ไหม อย่าให้โตขึ้นมานะเดี๋ยวเรียนรู้ได้แล้วก็ใช่ไหม จะเรียนให้ดูเลยจะรู้ให้ดูอย่างเงี้ยนะพอเรียนรู้ได้นี่ก็เอาความอยากนั่นน่ะ เนี่ยอยากมาเรียนจริงๆบางคนเรียนธรรมะเนี่ยเพราะอยากจริงๆก็มีนะ อยากมาเรียนอยากมารู้อยากมาเรียนเพื่อที่จะแข่งขันอยากมาเรียนให้คนยอมรับ มีค่ะความอยากถึงบอกไงว่ามีทั้งละเอียดทั้งหยาบ <laughs>
อยากเรียนเพื่อเราอยากรู้ของเราเองก็คือเป็นศรัทธา
ถ้าคือเรามองความรู้สึกของเราว่าถ้าความอยากมันจะหนัก ถ้าความอยากเกิดขึ้นเมื่อไหร่มันจะหนักแต่ถ้าความศรัทธาเกิดขึ้นมามันจะเบาเราสังเกตใจเรา นะคะ นั่นแหละถ้าหนักเมื่อไหร่แล้วก็ให้เรารู้เลยว่าโอ้เราอยากเกินไปละ นั่นเรียกว่าตัณหานำ เดี๋ยวตัณหานำมาถึงที่วัดพุทธเขาพุทธโคดม
นำมาเข้าวัดก็ยังดี
โอ้ยดีไง เข้าวัดก็ยังดี แม้แต่ทีนี้ว่าแหมจะดีกว่านั้นไหมอ่ะถ้าเกิดว่าปรับเปลี่ยนใช่เนาะอันนี้โอเคได้แล้วนะที่พูดถึงตรงนี้เนาะแล้วโทสะเนี่ยฮะโทสะเนี่ยพระโสดาบันก็เอาออกได้เป็นตนุกระประหารเหมือนกันเข้าใจเนาะ ไอ้ที่สมุจเฉทะก็คือกระจุกนี้นะว่าโดยโลภะนะกระจุกนี้ แล้วก็ไอ้ตัวนี้ ที่เป็นสมุจเฉทะของพระโสดามรรคนะ เข้าใจเนาะมองภาพอย่างนี้ก็สมุจเฉทะสมุจเฉทะตรงนี้ ของพระโสดาปฏิมรรคแล้วตรงนี้พระโสดาปฏิมรรคก็คือตนุกระ อันนี้ก็ตนุกระ เข้าใจนะคะ ไม่ใหญ่เห็นภาพแล้วเนาะ อ๋อไม่ใหญ่เข้าใจแล้วสาธุนะคะ มันง่วงด้วย ถีนมิทธะนี่ขวางกั้นความดีน่าดูเลย
ช่วยอะไรไม่ได้นะง่วงนะ
ถีนมิทธะขวางกั้นความดีน่าดูเลย
งานใช่ไหมที่นางพิชาจะมาอีกแล้ว
ขวางกั้นความดีก็คือเสียงไง
นั่นความดี
เสียงที่จะพูดให้ฟังเนี่ยนะ <laughs> มันขวางกั้น เห็นไหมเห็นสภาวะไหมว่ามันสลึมสลือ โงกง่วงสลึมสลือเนี่ยถีนมิทธะ ขวางกั้นความดี <laughs> นะอันนี้ก็จบลงตรงที่ว่าเนี่ยโสดาปัตติมรรคสกทาคามิมรรคก็ทำตรงเนี้ยถ้าพูดถึงสกทาคามิมรรคมาดูแต่ตรงนี้นะ กับตรงนี้นะ สกทาคามิมรรคมี4ดวงนี้กับ2ดวงนี้ นะอันนี้เป็นตนุกระทั้งคู่เลย เข้าใจใช่ไหมคะสกทาคามิมรรคนี่ท่านไม่ใช้คำว่าสมุจเฉทะ ท่านใช้ว่าตนุกระนี่ถ้าเราจำไม่ได้เนี่ยสมุจเฉทะเนี่ยฉิทะตัดเด็ดขาดเลยตนุกระเนี่ยเบาบาง อันนี้เด็ดขาดอันนี้เบาบางเนี่ยชื่อแบบเนี้ยเด็ดขาดเบาบาง
ก็เบาบาง
จ้ะ <laughs> จ้ะ
เด็กขาด
นะ <laughs> นะแล้วพระนาคามีก็ตรงเนี้ยกามราคะ เอาออกหมด กามราคะนะแต่ยังเหลืออย่างอื่นนะเหลือรูปราคะอรูปราคะนะอย่าลืมนะ
ลูกกะลูก
เราจำตรงนี้นะ กามรูปอรูปนะ ตรงเนี้ยอนาคามิมรรคเนี่ย เกี่ยวกับกามราคะเอาออกจากใจละ โทสะสองดวงเอาออกเด็ดขาดเลย เข้าใจไหม
แต่ยังเหลือ สนุกออกหมดเลย
เอาออกหมดเลยนะ คือดูพระอนาคามีไม่มีตนุกระใช่ไหม มีแต่
สมุดยะ
ค่ะสมุจเฉทะไม่ใช่สมุจยะจ้ะ <laughs> สมุจเฉทะเชชิทะชิทะเฉทะ เฉทะแปลว่าตัดค่ะ นะ ส่วนพระอรหันต์ ไอ้นี่ที่เบาบางอยู่ที่เป็นรูปอรูปเนาะ อันนี้อีกดวงหนึ่งนี่เนาะ5ดวงพระอรหันต์ ออกจากขันธสันดานเลยอรหัตตมรรค คือ เอา12ดวงเนี้ย เป็นหลัก ในการเอา4มรรคมาพูดเข้าใจใช่ไหมคะ4มรรคจิตอะมาพูดมรรคนี่นะ โสสกะอนาอรหันต์นี่นะเข้าใจนะคะ มรรคทั้ง4เอามาทำอะไรละพวกนี้โดยความเป็นสมุจเฉทะหรือว่าตนุกระเข้าใจนะคะ เนาะ อันนี้ก็ได้ทั้งปฐมบททุติยบทแล้วเนาะ อกุศล12เนี่ยเนาะ ได้ทั้ง ปฐม ทัศเนนะปหาตภาธรรมากับ ภาวนายะปหาตภาธรรมาใช่ไหมคะภาวนายะปหาตภาธรรมาได้สองบทเนาะ ส่วนบทที่3ก็ตติยบทก็คืออันนี้หมดแล้วก็เหลือจิตที่เหลือเจตสิกรูปเนาะปรมัตถธรรม4ใช่ไหมคะปรมัตถธรรม4ใช่ไหมคะเนี่ย ใช่ไหมอันนี้ท่านแสดงปรมัตถธรรม4ใช่ไหมคะ ถูกไหม นี่อกุศลเนี่ยก็เป็นจิตปรมัตถ์ไงใช่ไหม แล้วก็อันนี้ก็จิตปรมัตถ์จิตปรมัตถ์ใช่ไหมคะจิตปรมัตถ์ใช่ไหมคะ เจตสิกปรมัตถ์ใช่ไหมคะนี่เจตสิกขันธ์3ไหม เวทนาสัญญาสังขารใช่ไหม เวทนาสัญญาสังขารใช่ไหมคะเวทนาหนึ่งขันธ์ใช่ไหม สัญญาหนึ่งขันธ์ใช่ไหมในเนี้ย ที่เหลือ36เป็นสังขารขันธ์ เข้าใจได้ไหมคะ เวทนาก็ต้องอยู่ในนี้ด้วยสัญญาก็ต้องอยู่ในนี้ด้วยเข้าใจนะคะเพราะเวทนากับสัญญาเป็นสัพพะจิตตสาธารณะเจตสิก7สามารถเข้าประกอบได้กับจิตทุกดวงใช่ไหมคะเข้าใจเนาะดังนั้นเวทนาทุกครั้งจิตเกิดเนี่ยเวทนาขันธ์จะต้องมาสัญญาขันธ์จะต้องมาสังขารขันธ์จะต้องมาเข้าใจใช่ไหมคะเพราะเขาเป็นเจตสิกไง แม้นสัพพะจิตตสาธารณะเจตสิก7ก็ได้3ขันธ์ ถูกไหมสัพพะ7อะได้3ขันธ์ไหม สัพพะ7ได้3ขันธ์ไหมคะเนี่ยเวทนาเจตสิกเป็นเวทนาขันธ์สัญญาเจตสิกเป็นสัญญาขันธ์เจตสิกที่เหลือ5เนี่ยเป็นสังขารขันธ์ เข้าใจใช่ไหมคะ ถ้าบอกว่าเวทนาสัญญาปั๊บเขาอยู่กับสัพพะ เนาะได้อย่างละขันธ์ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเจตสิกขันธ์3วิญญาณขันธ์ได้อีก1ขันธ์เป็นขันธ์4เข้าใจนะคะ จิตทั้งหมดเป็นวิญญาณขันธ์นะ ขันธ์มี5ใช่ไหมคะ เข้าใจได้ไหมคะ ขันธ์5เชื่อนะว่าเข้าใจ <laughs> ส่วนรูปเป็นรูปขันธ์ใช่ไหมคะ นิพพานเป็นขันธ์4ไหมขันธ์5ไหมหรือว่าขันธ์อะไร นิพพานเป็นขันธวิมุตติพ้นจากขันธ์5แค่นี้ก็ได้ขันธ์5แล้วนะ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เนี่ยวิญญาณอ่ะจิตเป็นวิญญาณไง ใช่ไหมคะเพราะนั้นขันเนี่ยแค่ตรงเนี้ยก็ได้ขันธ์ห้าแล้วเห็นไหม นี่นิพพานเป็นขันธวิมุตติพ้นจากขันธ์ทั้งห้าเข้าใจนะคะ เนาะสภาพธรรมเนี่ยถ้าเรา มอง ให้เห็นเป็นปรมัตถธรรมสี่ ทั้งหมดเนี่ย สามบทเนี่ยได้ทั้งหมดปรมัตถธรรมสี่ว่าโดยรวมนะ จิตเจตสิกรูปนิพพานได้หมดเลย เนาะ ผ่านได้ไหมคะตรงนี้ ผ่านได้ไหมคะ ผ่านได้ ต่อไป หน้าไหนแล้วคะเนี่ยหน้า25แล้วแม่25มิจฉตธรรมธรรมที่มีสภาพเป็นความชั่ว <laughs> เน้นนะ
ที่มีสภาพ
<laughs> เป็นความชั่ว <laughs> มี10 อย่าง ธรรมที่มีความชั่วมีอะไรมั่งมิจฉาทิฏฐิ
ทิฏฐิ
เห็นผิดนะ มิจฉาสังกัปปะดำริผิด สังกัปปะนี่เป็นวิตกนะวิตกเจตสิกนะ วิตกเจตสิกมิจฉา วาจาวาจาผิด วาจาผิดเป็นแบบไหนคะเนี่ย วจีกรรมสี่ได้ไหมโกหกส่อเสียดด่าเพ้อเจ้อเนาะได้หมดเลย
เสีย
มิจฉากัมมันตะ การงานผิด การงานที่ทำอ่ะเป็น งานที่
ที่ไม่ถูก
ใช่งานทุจริตค่ะ มิจฉาชีวะประกอบอาชีพผิด งานกับอาชีพ ต่างกันยังไงคะเนี่ย สมมติว่าแม่ใหญ่มีอาชีพเป็นอะไรคะ เป็นครูงานที่แม่ใหญ่ทำคือ สอน
ไม่สอน เด็ก
<laughs> ใช่ไหม งานที่แม่สอนงานที่แม่ทำก็คือสอนแสดงว่าอาชีพกับงานคนละอย่างกันใช่ไหมคะ อาชีพเป็นครู
ที่เป็นครู
อาชีพเป็นครูงานที่ครูคนนี้ทำคือ
ทำก็คือสอน
สอน นี่เพราะนั้น ถ้าหากว่าตรงกันข้ามกับคนที่ ไม่มีอาชีพเป็นครูไม่มีอาชีพสอนก็คือเป็น โดยมากที่เขาทำความผิดนะมิจฉากัมมันตะกับมิจฉาอาชีวะ
อาชีวะ
มิจฉาวายามะขยันผิด ขยันแบบไหนฮะขยันผิด
หาวายามะ
ขยันแบบไหนฮะ ฮะ
ขยันขโมย
ขยันก็ต้องผิดด้วยเหรอ
ขยันขโมย
ขยันขโมยขยันโกหกขย
โกหกขยันั
นผิดศีลห้าว่าโดยรวมเลยอะขยันผิดนะ
ขยันเนี่ยโดยรวม
โดยรวมขยันผิดนะ
ขยัน ชั่ว
ระลึกผิดระลึกชั่ว เป็นมิจฉาสติก็คื
มิจฉาสติ
อจริงๆสติเนี่ยเป็นของดีนะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สติเป็นของดีนะแต่ถ้าตรงกันข้ามกับของไม่ดีก็คือไปคิดชั่วนั่นเองเนาะคิดชั่ว
ชั่ว
มิจฉาสมาธิอย่างที่บอกไปตะกี้ไงสมาธิที่ไปอยู่กับโลภะ
โลภะ
สมาธิไปอยู่กับโทสะใช่ไหมคะ คือสมาธิไปอยู่กับอกุศล12ดวงเนาะ
ก็เลยเป็น
ก็เลยเป็นมิจฉาสมาธิ
ตั้งใจมั่นในความผิด
มิจฉาสมาธิมิจฉาวิมุตติเห็นผิดอยู่ว่า
ที่ดูว่าความเป็นไปของอสัญญาสัตตภพ
ความเป็นไปของอสัญญสัตตพรหมและเนว สัญญานาสัญญายพรหมนี้พ้นจากสังขารธรรม
จากสังขาร
แม้
สังขารธรรม
ทำไมบอกว่าพ้นจากสังขารธรรมรู้ไหมอสัญญสัตตพรหมเป็นพรหมที่มีแต่รูปนะคะไม่มีนามแต่ก่อนที่จะไปเป็นพรหมที่เดี๋ยวไม่ชีขอนั่งนะจะก่อนที่จะไปเป็นพรหมที่ไม่มีนาม ก่อนที่จะไปเป็นพรหมที่ไม่มีนาม คือเขามีความเห็น ผิดตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่อยู่ในเมืองมนุษย์แล้วว่านามธรรมเนี่ยมันคิดเยอะอะ เดี๋ยวก็คิดดีคิดไม่ดีคือเหมือนกับความคิดมันไหลออกไม่หยุดอะ มันรู้สึกว่าควบคุมไม่ได้เข้าใจใช่ไหมควบคุมความรู้สึกควบคุมความคิดไม่ได้ แล้วก็เลยหาวิธีการที่จะไม่ให้ความคิดพวกนี้มันเกิดขึ้นมาไม่ให้นามธรรมมันมีไง ก็เลยแต่ก็มีวิธีการอีกต่างหากนะแต่คนที่จะได้เป็นอสัญญสัตตพรหมเนี่ยนะ เป็นคนที่มีบุญหนักนะ เป็นคนที่มีปัญญาตั้งแต่เกิด มีปัญญาตั้งแต่เกิดแต่เอาปัญญาของตัวเองไปทำสมาธิเกี่ยวกับเรื่องของการข่มกิเลส นะข่มกิเลสนิวรณ์แล้วก็อธิษฐานด้วยอำนาจของสมาธิที่มีกำลังลึกนะ กำลังของสมาธินี่แข็งแรงมากอธิษฐานจนได้อะว่าเอาเฉพาะรูปธรรมไม่เอานาม อธิษฐานจนได้ เก่งนะ พูดถึงเราไม่ได้ ว่าสรรเสริญที่แบบเขาทำแบบนี้แล้วเขาไปเป็นพรหมอย่างนี้เขาเก่งไม่ใช่นะเก่งที่ทำอันนี้อย่างเงี้ยได้เก่งในส่วนของการที่แบบว่า โอ้คนธรรมดาทั่วไปเนี่ยเขาก็ไม่ทำกัน แต่คิดว่าจะเอารูปอย่างเดียวเนี่ยก็เลยไปเป็นอสัญญสัตตพรหมทีนี้เขาก็มีความคิดอีกว่า ละกิเลสไงเพราะว่ากิเลสมันเป็นนามหรือรูปอะ เป็นนามนะคะ กิเลสเป็นนามเพราะนั้นถ้าเขาละนามธรรมได้ก็คือไม่ให้นามมันเกิดอ่ะ มันก็เหมือนกับนิพพาน เข้าใจใช่ไหมเขาก็เหมือนกับมันสงบอ่ะ เขาก็เลยไปสงบแบบว่าไม่มีนามธรรมอยู่ในภูมิที่เรียกว่าอสัญญสัตตภูมิ เป็นอสัญญสัตตพรหมอยู่ที่นั่น เนาะกลายเป็นพรหมที่ไม่มีนามมีแต่รูป แล้วก็อยู่ที่นั่นได้500มหากัปดูนี่ค่ะพรหมที่ท่านเขียนเป็นภาพเนี่ยอสัญญสัตว์นะคะ500มหากัปเนี่ย500ค่ะ500มหากัปอยู่เห็นไหม ถ้าหมดอายุไขตรงนี้ก็เกิดมาเป็นมนุษย์เทวดาอีกรอบนึงก่อน เนี่ยเดี๋ยวชี้ให้ดูนะ อสัญญสัตตพรหมค่ะ 500มหากัปนั้น โอ้อันนี้กัปเนี่ยต้องไปเรียนในนะอีกทีหนึ่งกัปเนี่ยนับยาก นับยาก เพราะมันมีตัวเลขเยอะ <laughs> นะ ใช่ค่ะอยู่ตรงนั้นนานแต่ทีนี้ว่า หมดอายุ500มหากัป นะเขาก็ลงมาเกิดเป็นมนุษย์เทวดาก่อนนะคะ เขาไม่ลงอบายนะ บุญของเขาดีนะเพราะว่าเขาไปด้วยอำนาจของบุญเขาได้ฌานห้า
แต่ก็แค่500มหากัปนะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่งั้น ไม่หาเลย
ถ้าขึ้นไปหนักเลยนะคะยาวเลยนะไปเป็นพรหมข้างบนอีกนะ โลกถูกทำลายไม่รู้เท่าไหร่ก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องนะบางทีอะ ตั้งแต่อสัญเป็นต้นไปเนี่ยโลกถูกทำลายไปถึงเนี่ยปริตตะสุภาปมาณสุภาสุภกิณหาเนี่ย โลกทำลายตรงนี้ลงมา เวลาโลกถูกทำลายนะ โลกทำลายอ่ะก็คือแบบเผาไหม้เป็นจุนน้ำมันมีด้วยอำนาจของลมกรด ในปริเฉทที่ห้าท่านบอกไว้เรื่องภพภูมินะ เรื่องภพภูมิ เชิญค่ะเชิญนั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้น ถ้าใครก็ตามที่เนี่ยค่ะมิจฉาวิมุตติเนี่ยค่ะคำนี้ มีความเห็นว่านะ ถ้าไปเป็นพรหมไปเป็นอสัญญาสัตตพรหม ก็เหมือนกับว่าสงบ ก่อนที่เขาจะไปนะเขาต้องคิดอย่างนี้ก่อนไม่ใช่ไปอยู่ที่โน่นแล้วคิดนะไม่ใช่นะไม่มีความคิดแล้วนะ <laughs> เข้าใจเนาะคิดก่อนไปค่ะ คิดแล้วก็ทำให้ตัวเองไม่มีความคิด เพราะว่ามันเหมือนกับว่าไม่ต้องให้มีกิเลส เนี่ยก็เรียกว่า พ้นจากสังขารธรรมก็คือพ้นจากความมีนามธรรมมา พ้นจากการมีนามธรรม
แล้ว เขาเกิดว่าเป็นคนที่เป็นมนุษย์เนี่ย เราจะเป็นคนที่ฉลาดมีความรู้เหมือนแต่ก่อนที่เป็นพรหมใช่ไหมคะ
อ๋อคือเขาก่อนที่เขาจะไปเป็นพรหมเขาก็ฉลาดอยู่แล้วนะ เขาต้องทำฌานถึงได้ฌานที่ห้าด้วยนะ เขาไม่ได้ทำแค่ได้ฌานที่หนึ่งนะ ฌานที่หนึ่งก็ยากแล้วเนาะ
แล้วถ้าเกิดเขาลงมาเกิดเป็นมนุษย์อีกทีเขาจะเป็นมนุษย์ที่มีความฉลาด
ก็แล้วแต่บางทีก็เป็นญาณวิบก็ได้ญาณสัมก็ได้เพราะกรรมเก่าเขาที่ทำให้เขาต้องเป็นแบบนั้นอีกรอบนึง เป็นญาณสัมก็ได้เป็นญาณวิบก็ได้ ก็คือเป็นคนมีปัญญาก็ได้ไม่มีปัญญาก็ได้ ลงมาอีกรอบนึงนะ คติที่สองเนี่ยเขาพ้นอบายแต่คติที่สามยังไม่แน่นะ พอตายจากความสมมติว่าเขาเกิดมาเป็นมนุษย์ปั๊บใช่ไหม เขาประมาทอยู่ในเมืองมนุษย์อีกรอบนึงอย่างเงี้ย เขาลงอบายได้ละอันนี้ชาติที่สามละเข้าใจไหมชาติที่หนึ่งนับเป็นอสัญใช่ไหมชาติที่สองนับเป็นมนุษย์ชาติที่สามนับเป็นอบายเลยอย่างเงี้ยเข้าใจเนาะเขาเรียกคติไม่แน่นอน นี่ปุถุชน
แต่สิ่งที่เขาเป็น มีฌานอยู่ก็ยังคงมีอยู่
เขายังมีสันดานอยู่
มีสันดานอยู่แต่ว่า
มีขันธสันดานอยู่แต่
ยัง ไม่สามารถสันดาน โลกที่เขาไปอยู่อาจจะยังไม่ประกอบได้
เป็นยังไงนะคะ ก็คือ
คือเขาจะ สามารถ ทำฌานได้อีกใช่ไหม
เขาทำได้อีกค่ะแต่ทีนี้ว่าเขาต้องเจอคนที่เขาสามารถที่จะทำให้เขา ทำได้ให้เหมือนคือเหมือนกับว่ามันมีอุปนิสัยอยู่ มันมีเหมือนมีของเก่าอ่ะใช่ไหมคะมันมีของเก่าอยู่ แต่ถ้าหากว่ามันของเก่าเนี่ยมันดีนะฌานเนี่ยดีอะเนาะ ฌานจริงๆมันดีนะฌานที่แบบข่มกิเลสได้อะนะ ฌานที่เป็นสัมมานะเป็นฌานที่ดีฌานที่ข่มกิเลสได้ดีแต่ถ้าหากว่า นำฌานที่ตัวเองได้แล้วเนี่ยไปทำแบบเดิมอะ ถ้ายังมีความยินดีแบบเดิมอีกอะนะ มันก็เป็นเนี่ยตรงเนี้ยมิจฉาวิมุตตินี่แหละ เป็นอย่างนี้ไปเลยอันนี้เรียกมันเข้าในข่ายของมิจฉตธรรมนะ ก็เข้าใจว่ามันพ้นไง แต่จริงๆแล้วพ้นไหมอ่ะไม่พ้น <laughs> ถ้าพ้นจะมาเกิดอีกทำไมอ่ะ ถ้าพ้นจริงๆมันต้องสันติลักขณังสิเนาะ เนี่ยนี่พูดที่ฟังแล้ววันนี้ว่าสัญญานาสัญญายนะพรหมอีกนะดูบนสุดเลยชั้นสูงบนสุดเลย เนพรหมเนพรหม เนวสัญญานาสัญญายนะพรหมเนี่ยเป็นพรหมที่ มีแต่นามธรรม <laughs> ไม่มีรูปธรรม มีนามขันธ์สี่ มีเวทนาสัญญาสังขารมีวิญญาณ รูปไม่มี เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมว่า ความเห็นผิดเนี่ย นะความเห็นผิดเนี่ยทำให้ไปสร้างภพภูมิเนาะ แล้วความเห็นผิดเนี่ยไปสูงด้วยใช่ไหมคะ ไปสูงนะ อสัญญสัตตพรหมว่าสูงแล้วนะ เนสูงอีก เนวะสูงกว่าอีก แสดงว่าความเห็นผิดพาไปตรงนั้น เพราะว่า ยังละกิเลสในส่วนของไอ้ตัวตัณหาที่เป็นความละเอียดสุขุมะยังไม่ได้ บางทียังมีความเห็นผิดที่แบบว่าถ้าเป็นปุถุชนยิ่งหนักเลยนะ ละกิเลสก็ไม่ได้แค่ข่มไง แต่แกข่มได้นานเข้าใจไหมเขาข่มได้นานข่มได้นานจนเหมือนกับว่าสงบจากกิเลสและขันธ์ห้าเข้าใจใช่ไหมคะ เพราะไอ้ตัวที่ข่มก็คือตัวดีๆทั้งนั้นอ่ะ ใช่ไหมวิตกวิจารปิติสุขเอกคตาใช่ไหม <laughs> ตัวดีๆทั้งนั้นเลยไปข่มอ่ะเป็นฌานอ่ะ ข่มอะไรข่มนิวรณ์6นิวรณ์5ใช่ไหมฮะโลภะโทสะโมหะถีนะมิทะอุทธัจจะกุกุจจะอะไรก็ว่าไปใช่ไหมโทมนัสอะไรก็ว่าไป ก็คิดว่าตัวเองไม่มีกิเลสแล้วไงฮะ ก็สมาธิมันข่มไว้อะใช่ไหมเอกคตาสัมมาสมาธิอะรวมกับองค์ฌานอะมีความหนักแน่นก็ข่มเอาไว้เอาข่มเอาไว้ก็ไม่มีความรู้สึกว่าบาปอกุศลมัน เกิดขึ้นมาเลยไม่มีเลย ก็คิดว่าตัวเองพ้นไงเลยเป็นมิจฉาวิมุตติ เข้าใจใช่ไหมคะ ชัดเจนเนาะ โอเคผ่านได้ไหมคะข้อนี้ <laughs> ต้องขยายถ้าไม่ขยายเราไม่เข้าใจแต่ต้องคือเขาจะถามกันอยู่เรื่อยนะ <laughs> ข้อนี้ถามอยู่เรื่อยมิจฉาตธรรมมีเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะ <laughs>
เขาใครเนี่ยเขาใครเนี่ยถาม
แล้วอ่ะโอ้โหนะพวกเราเป็นพวกที่ทรงจำได้ดีอยู่แล้วเนี่ย มิจฉาญาณะ <laughs> อมิจฉาญาณะความรู้ที่เป็นไปโดยไม่ถูกต้องอันนี้ก็คือครอบคลุมเนาะ รู้ไม่ถูกต้องอะเนาะ ก็คลุมในส่วนของตรงนี้9เรื่องนี้ <laughs> คลุมได้หมดแล้วอะ
พอสุดท้ายแล้วว่า
คลุมหมดเลยเนี่ยมิจฉาญาณะก็คือพวกที่ไม่มีปัญญาไปรู้ความจริงอะ ถ้ามันรู้ความจริงมันจะเห็นผิดไหมอะ
ไม่ถูกต้อง
นะถ้ารู้ความจริงจะเห็นผิดไหมคะแม่ รู้ความจริงไม่เห็นผิดหรอก ถ้ารู้ความจริงจะคิดผิดไหมถ้ารู้ความจริงจะไปโกหกเป็นวาจาผิดไหมไม่ใช่ไหมเพราะไม่รู้นั่นเองจึงเป็นมิจฉาญาณะ <laughs> เข้าใจเนาะ ถ้าเราสังเกตนะคะถ้าวิธีการจำนะมิจฉัตธรรมนะมี10อย่างนะ เราก็ดูว่าทิฏฐิขึ้นก่อนสังกัปปะนะทิฏฐิกับสังกัปปะ นะทิฏฐิสังกัปปะ วาจากัมมันตะอาชีวะนี่ชุดหนึ่ง วายามะ วายามะนี่ก็ต่างหากแล้วก็สติสมาธิวิมุตตินะจริงๆแล้ววายามะสติสมาธิเนี่ยมันเป็นชุดเดียวกันเพราะมันตรงกันข้ามกับมรรคมีองค์8เข้าใจใช่ไหมคะ ถ้าเราได้มรรคมีองค์8เนี่ยเราก็จะเอาตรงนี้กลับกันใช่ไหมคะ สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิใช่ไหมคะถ้าเราจำสัมมา8ได้เราก็กลับหัวมันซะเนาะจากสัมมาเป็นมิจฉา เข้าใจได้นะคะ คุณอินฟังทันไหมคะ <laughs> แล้วมาเพิ่มมิจฉาวิมุตติกับมิจฉาญาณะอีก2ข้อ เข้าใจนะคะจำชื่อเขาเสร็จแล้วเราก็แปลตามนี้เลยไม่ยากเลยนะข้อ9เนี่ยเพิ่มเป็นแบบพรหมเนาะ อสัญญสัตตพรหมกับเนวสัญญานาสัญญายตนะพรหมก็จำไม่ยากค่ะค่อยๆสังเกตนิดเดียวนะ ต่อไปมัจฉริยะ